การกดเรียงลำดับ ACC on แล้วเหยียบล็อกให้ Auto Lock ทำงานก่อนแล้วค่อย Start สำหรับคนที่มีบรรทัดฐานการใช้งานที่ต่างไป เมื่อคุณเปิดรถล็อกเข้ามา ปิดประตูรถเพราะความกลัวใครเขาจะมาทำร้ายคุณ กดหนึ่งครั้ง ให้ได้ไฟ ACC ขึ้นมา กดอีกหนึ่งครั้ง เพื่อให้ได้ไฟ on ขึ้นมา เพื่อระบบ Auto Lock จะได้ทำงาน จากนั้นคุณก็เหยียบเบรก ให้ระบบล็อกของรถทำงาน คุณผูกเชือกรองเท้าก่อนที่คุณจะสตาร์ทรถ ในขณะนี้รถของคุณได้ล็อกเรียบร้อย แต่ขอบอกร้อนมากเพราะแอร์ไม่ทำงาน จากนั้นคุณถึงต้องการที่จะสตาร์ทรถ เหยียบเบรก กดที่ปุ่ม เครื่องยนต์ติด เหมือนปกติ เมื่อไหร่ที่คุณต้องการดับเครื่องเมื่อถึงบ้านเหยียบเบรก กดที่ปุ่ม ปุ่มจะไม่มีการทำงานทันที